ชาดก ห้าร้อย ชาติ สวัสดีค่ะ จากการสืบค้นข้อมูลคลิปนี้ผู้เล่าขอเล่าเพื่อเป็นพุทธบูชา และกรุณากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้เล่าด้วยนะคะ นังคลีสชาดก ชาดกว่าด้วย คนพาลกล่าวคำที่ไม่ควรกล่าว ณ ดินแดนชมพูทวีปในกาลสมัยที่พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ประกาศพระธรรมคำสอนที่พระองค์ทรงตรัสรู้ชอบดีแล้ว หลักธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ที่สั่งสมบารมีมาอย่างยาวนานหลายชาติภพนั้น เป็นที่แจ้งประจักษ์ในหมู่พุทธสาวกทั้งหลายว่า เป็นหลักธรรมที่ประกอบด้วยเหตุและผล เป็นไปตามกฎแห่งธรรมชาติ ซึ่งเจริญรุ่งเรืองสืบเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้ ในกาลนั้น ขณะที่พระพุทธองค์ทรงประทับอยู่ในพระเชตวันมหาวิหารนั้น มีเหตุอันมีเรื่องเล่าขานขึ้นมากมาย ดังเช่นในตอนนี้ที่มีเหตุหนึ่ง ถึงพระเถระผู้เลื่อนเปื้อนนามว่า พระโลลุทายีเถระ เหตุวิพากษ์นั้นเกิดจากการที่พระเถระโลลุทายีรูปนี้ เป็นผู้ไม่ได้รับรู้ข้อที่ควรและไม่ควรว่าในที่นี้ควรกล่าวธรรมข้อนี้ ในที่นี้ไม่ควรกล่าวธรรมข้อนี้ ในงานมงคลก็กล่าวอวมงคล กล่าวอนุโมทนาอวมงคลเป็นต้น อุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย เปรตทั้งหลาย พากันยืนอยู่นอกฝาเรือน และที่กรอบประตู และเช็ดหน้า อะไรกันนี่ พระเถระรูปนี้พูดอะไรไม่เป็นมงคลเอาเสียเลย นี่มันงานมงคลแท้ๆ มาผิดงานหรือเปล่านี่ นั่นน่ะสิ พูดออกมาได้ยังไง ไม่ดูบ้างเลย ต่อไปใครจะกล้านิมนต์ ครั้นพออุบาสกนิมนต์ท่านไปทำพิธีในงานอวมงคล เมื่อกระทำอนุโมทนากลับ พระโลลุทายีเถระกลับกล่าวว่า เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นอันมากได้คิดมงคลทั้งหลายกันแล้ว ขอให้พวกท่าน สามารถกระทำมงคล เห็นปานนั้นให้ได้ ร้อยเท่าพันเท่าเถิด เอาอีกแล้ว งานก่อนก็พูดผิดพูดถูก มางานนี้ยังพูดผิดอีก เหตุดังกล่าวเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันในหมู่ภิกษุสงฆ์ จนมีการหยิบยกมาถกกันในโรงธรรมสภา ผู้มีอายุทั้งหลาย พระโลลุทายีมิได้รู้ข้อที่ควรและไม่ควรกล่าววาจา ที่ไม่น่ากล่าวทั่วไปทุกหนทุกแห่ง เรื่องนี้เราก็ได้ยินชาวบ้านเขาบ่นมาเหมือนกัน แต่เราจะทำอย่างไรกันดีละท่าน ปล่อยไว้ก็รังแต่จะทำให้ชาวบ้านเสื่อมศรัทธาในพระพุทธศาสนา และพระบรมศาสดาของเรา ในระหว่างนั้น พระพุทธองค์เสด็จผ่านมา จึงตรัสถามขึ้นว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บัดนี้พวกเธอนั่งประชุมสนทนากันด้วยเรื่องอะไร เรื่องที่พระโลลุทายีเถระ มิรู้ข้อที่ควรกล่าว และไม่ควรกล่าวพระเจ้าข้า เรื่องนี้เราก็ทราบอยู่เหมือนกัน แล้วจะทำอย่างไรดีพระเจ้าข้า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มิใช่แต่ในบัดนี้เท่านั้น ที่โลลุทายีนี้ มีไหวพริบช้า เมื่อกล่าวก็ไม่รู้ข้อที่ควร และไม่ควร แม้ในครั้งก่อน ก็ได้เป็นอย่างนี้ เธอผู้เป็นเลื่อนเปื้อนเรื่อยทีเดียว แล้วพระพุทธองค์ก็ทรงรำลึกอดีตชาติด้วย บุพเพนิวาสานุสติญาณ ทรงนำ นังคลีสชาดก มาตรัสเล่าเป็นพุทธโอวาทแก่เหล่าภิกษุทั้งหลายดังนี้ ในอดีตกาล ครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติแห่งกรุงพาราณสีนั้น พระโพธิสัตว์เสวยพระชาติบังเกิดในสกุลพราหมณ์มหาศาล เจริญวัยแล้วเล่าเรียนสรรพศาสตร์วิทยาในสำนักตักกศิลาจนแตกฉาน ได้เป็นอาจารย์ทิศาปาโมกข์ มีเหล่ามานพมากมายมาฝากตัวเป็นลูกศิษย์ในสำนักกว่าห้าร้อยคน ในบรรดามานพเหล่านั้น มีมานพผู้หนึ่งเป็นผู้มีไหวพริบย่อหย่อนเลื่อนเปื้อน เป็นธรรมันเตวาสิก ร่ำเรียนศิลปะจากอาจารย์ทิศาปาโมกข์ แม้จะมีความตั้งใจ แต่ก็ไม่อาจจะเล่าเรียนเหมือนมานพคนอื่นๆ เพราะความที่เป็นคนหัวทึบ แต่ได้เป็นผู้อุปการะต่ออาจารย์ คอยทำกิจทุกๆอย่างให้เหมือนทาสไม่มีผิด ท่านอาจารย์ไม่ต้องไม่ต้อง เดี๋ยวให้ศิษย์ทำเอง อาจารย์อยู่เฉยๆเถอะ ขอรับ ถ้าเป็นความต้องการของเจ้า ก็เอาเถอะ อยู่มาวันหนึ่ง หลังจากที่อาจารย์ทิศาปาโมกข์บริโภคอาหารเย็นเสร็จแล้ว ก็นอนพักผ่อนเหนือเตียงนอน ได้กล่าวกับมานพนั้น ผู้กระทำการนวดมือเท้าและหลังให้ว่า ก่อนที่เจ้าจะออกไป ช่วยหนุนเท้าเตียงให้อาจารย์ก่อนนะเจ้า ขอรับท่านอาจารย์ มานพหาของที่มาหนุนเท้าเตียงได้เพียงข้างเดียว ด้วยความอับปัญญา จึงไม่สามารถหาของที่จะมาหนุนเท้าเตียงอีกข้างหนึ่งได้ จึงใช้ขาของตนหนุนเท้าเตียงไว้ตลอดทั้งคืน แย่แล้ว ขาเตียงยังเหลืออีกข้าง แล้วเราจะเอาอะไรหนุนดีละนี่ ไม่เห็นมีอะไรให้หนุนเลย อ๋อ นึกออกแล้ว ก็ใช้ขาของเรานี่ไง นี่นี่นี่ เอารองไว้อย่างนี้ก็ได้แล้วนี่ ฉลาดเหมือนกันนะเนี่ยเรา ในตอนเช้าอาจารย์ทิศาปาโมกข์ลุกตื่นมาเห็นศิษย์ทึ่มของตนนั่งอยู่ไม่จากไปไหน จึงถามว่า เจ้ามานั่งอยู่ที่นี่ทำไมเล่า ท่านอาจารย์ขอรับ กระผมหาอะไรหนุนเตียงไม่ได้ ก็เลยเอาขาตัวเองหนุนไว้ จึงนั่งอยู่ขอรับท่านอาจารย์ เมื่ออาจารย์ได้ยินดังนั้นก็เกิดความรู้สึกสลดใจยิ่งนัก ศิษย์ผู้นี้ช่างมีอุปการะคุณแก่เรายิ่งนัก ในกลุ่มศิษย์ทั้งหลายของเราก็มีเจ้าคนนี้นี่แหละ ที่มีปัญญาทึบที่สุด ไม่อาจที่จะศึกษาศิลปวิทยาการต่างๆได้เลย เออ ทำอย่างไรเล่าหนอ เราจึงจะทำให้เขาฉลาดขึ้นมาได้ อาจารย์ครุ่นคิดหาวิธีการที่จะสั่งสอนให้ศิษย์ผู้นี้มีความฉลาดขึ้นด้วยความเมตตา ครั้นแล้วก็ได้เกิดความคิดขึ้นว่า ใช่แล้ว มีอุบายอยู่อย่างหนึ่ง จากนี้ไปเราต้องคอยถามมานพนี้ ผู้ไปหาฟืนหาผักมาแล้ว ว่าวันนี้เจ้าได้เห็นอะไร เจ้าได้ทำอะไรบ้าง เป็นเช่นนี้เขาจะได้บอกแก่เราว่า วันนี้ได้เห็นสิ่งชื่อนี้ ทำกิจชื่อนี้ ครั้นแล้วเราก็ต้องถามเขาต่อไปว่า ที่เจ้าเห็นที่เจ้าทำเช่นอะไร เขาก็จะบอกโดยอุปมา และโดยเหตุผลว่าอย่างนี้ ด้วยวิธีนี้ เราให้เขากล่าวอุปมา และเหตุแล้ว จะทำให้เขาฉลาดขึ้นได้ อย่างแน่นอน ด้วยอุบายนี้ท่านอาจารย์จึงเรียกเขามา แล้วบอกแก่เขาว่า ตั้งแต่บัดนี้ไป ในที่ที่เจ้าไปหาฟืน และก็หาผัก เจ้าได้เห็น ได้กิน ได้ดื่ม หรือได้เคี้ยวสิ่งใดในที่นั้น เจ้าต้องบอกสิ่งนั้นแก่อาจารย์ทุกครั้งนะเจ้า เข้าใจไหม ขอรับท่านอาจารย์ วันหนึ่งอาจารย์พาศิษย์ทั้งหลายเข้าไปในป่าเพื่อหาฟืน ในขณะที่กำลังเก็บฟืนอยู่นั้น เขาก็เห็นงู ตัวหนึ่งกำลังเลื้อยมา จึงระลึกถึงคำสั่งสอนของอาจารย์ ครั้นมาแล้วก็รีบไปบอกกับอาจารย์ของตนว่า ท่านอาจารย์ขอรับ กระผมเห็นงูขอรับ เจ้าเห็นงูอย่างนั้นหรือ แต่ขึ้นชื่อว่างู เจ้าคิดว่างูนั้นเหมือนอะไรเล่า มันเหมือนงอนไถขอรับท่านอาจารย์ ดีแล้วล่ะ ดูท่าว่าวิธีการของเราน่าจะได้ผลซะแล้ว มานพผู้นี้รู้จักอุปมาอุปไมยงูเหมือนงอนไถ ช่างน่าพอใจยิ่งนัก หากเป็นเช่นนี้ต่อไปเรื่อยๆ เขาก็คงฉลาดขึ้นแน่ๆ ต่อมา มานพผู้นี้ได้พบเห็นช้างป่า ก็นำมาบอกแก่อาจารย์ ท่านอาจารย์ขอรับ วันนี้กระผมไปเห็นช้างมาขอรับ เจ้าไปเห็นช้างมาอย่างนั้นหรือ แล้วเจ้าว่าช้างเหมือนอะไรเล่า ช้างก็เหมือนงอนไถขอรับท่านอาจารย์ งอนไถหรือ อืม สงสัยคงจะหมายถึงงวงช้างนั่นเอง เริ่มจะฉลาดขึ้นมาแล้ว อาจารย์ทิศาปาโมกข์ดำริแล้วว่างวงช้างหรืองา ก็มีลักษณะเหมือนงอนไถจริง อย่างที่มานพนั้นกล่าว แต่แท้ที่จริงแล้วมานพผู้นี้ไม่อาจจำแนกกล่าวได้ว่าส่วนใดของช้างที่มีลักษณะคล้ายงอนไถ อย่างที่ต่อไป เพราะตนเป็นคนปัญญาทึบนั่นเอง ชรอยจะพูดหมายเอางวงช้าง เมื่อเห็นอาจารย์ไม่ได้กล่าวท้วงติง ก็คิดว่าตอบถูกแล้วก็นิ่งไว้ ไชโย ไชโย เราตอบถูกอีกแล้ว ภูมิใจจริงๆเลย อยู่มาวันหนึ่ง มีชาวบ้านมาเชิญมานพผู้นี้ไปที่บ้าน แล้วได้ให้อ้อยแก่มานพนั้น ท่านมานพเชิญทานอ้อยนี้ตามสบายเถิด ขอบใจท่านมากนะ อืม หวานจัง อร่อยดี เดี๋ยวกินอ้อยเสร็จ เราจะไปรายงานท่านอาจารย์ดีกว่า อืม ชานอ้อยติดฟัน ท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์ วันนี้กระผมได้เคี้ยวอ้อย อร่อยอร่อยขอรับท่านอาจารย์ แล้วอ้อยนั้นเหมือนอะไรล่ะเจ้า อ้อยนี่ก็เหมือนงอนไถยังไงล่ะขอรับท่านอาจารย์ แล้วเหมือนงอนไถยังไงล่ะ ไหนเจ้าลองอธิบายให้อาจารย์ฟังหน่อยสิ อ้อยมันก็ยาวๆ เหมือนงอนไถขอรับท่านอาจารย์ อีกวันหนึ่ง มาณพผู้นี้ได้รับเชิญไปยังอีกที่แห่งหนึ่ง บางหมู่ได้บริโภคน้ำอ้อยกับนมส้ม บางหมู่บริโภคน้ำอ้อยกับนมสด เมื่อกลับมาถึงสำนัก มาณพนั้นจึงกลับมารายงานอาจารย์ ท่านอาจารย์ขอรับ วันนี้กระผมได้บริโภคทั้งนมส้มและนมสดขอรับ แล้วนมส้มและนมสด นั้นเหมือนอะไรล่ะเจ้า ก็เหมือนงอนไถอย่างไรเล่าขอรับ เมื่อได้ฟังดังนั้น อาจารย์ทิศาปาโมกข์ก็รู้สึกประหลาดใจ มาณพนี้เมื่อกล่าวว่า งูเหมือนงอนไถ ก็กล่าวถูกต้องก่อนแล้ว แม้นกล่าวว่าช้างเองก็เหมือนงอนไถ ก็คงพอจะกล่าวได้ด้วยเล่ห์ ที่หมายเอางวงช้าง แม้นกล่าวว่าอ้อยเหมือนงอนไถ ก็ยังพอเข้าท่า แต่นมส้มนมสดขาว อยู่เป็นนิจทรงตัวอยู่ได้ด้วยภาชนะ ไม่น่าจะกล่าวอุปมาในข้อนี้ได้โดยประการทั้งปวงเลย เราไม่อาจให้คนเลื่อนเปื้อนผู้นี้ศึกษาได้อีกเสียแล้ว เฮ้อ เมื่อดำริได้ดังนั้น อาจารย์ทิศาปาโมกข์จึงบอกกล่าวแก่พวกอันเตวาสิก ทั้งหลาย เก็บเสบียงแล้วส่งมาณพนั้นกลับไป คนโง่ ย่อมกล่าวคำที่ไม่ควรกล่าวทุกอย่างได้ในที่ทุกแห่ง คนโง่นี้ ไม่รู้จักเนยข้น และงอนไถย่อมสำคัญ เนยข้นและนมสด อุปมาว่าเหมือนงอนไถฉะนั้นแล ในพุทธกาลนั้น มานพผู้เลื่อนเปื้อนกำเนิดเป็น พระโลลุทายี อาจารย์ทิศาปาโมกข์ เสวยพระชาติเป็น สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในครั้งนี้ผู้เล่าขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลทั้งหลายที่ได้นำมาเล่าสู่กันฟัง และรวมถึงการติดตามชาดกห้าร้อยชาติในคราวต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ